สามารถเข้าเรื่องแบบนั้นได้ตลอดเวลา
แล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันจะเร็วไม่เท่ากันหรอถ้าสมมติก็รู้ว่ามุกนี้คืออะไร
ผมเร็วกว่าผมคนส่ง เอ้ยไม่เบื่อจริงใช่ไหมมาเนี่ย
เราก็เร็วพอๆกันแหละ
ไม่เบื่อจริงใช่ไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อโอเค
แล้วไม่ตอนไม่มีกล้องกัดฟันวะ ไม่เบื่อคืออะไรวะ
กัดฟันตอนไหนไม่ได้กัดฟันเลย
เนี่ยกัดฟันอยู่เนี่ย
ไม่ได้กัดฟัน
อ๋อไม่กัดฟันเลย
ไม่ได้กัด
เออ
เขาไม่ได้กัดฟัน
ไม่เป็นไรอดทนอยู่สักชั่วโมงนึงโอเคป่ะ
ได้
พรุ่งนี้ทำงาน
พรุ่งนี้บิน
เรียนคณะการตลาด
ไปเชียงใหม่หนึ่งคืน
กี่โมง
ต้องไปถึงสนามบิน10:30
Sorry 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 ไม่เป็นไร
นี่กี่โมงยังไหวอยู่นะอดทนหน่อย
ไหวไหว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเข้ามาบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวมาทำเพลง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจองทำเพลงเสร็จก็จะเป็น น้องๆคนอื่นเข้ามาทำเพลงบ่อยๆ
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมยังไม่ได้เขียนต้องเดี๋ยวเขาต้องเข้ามาเขียนก่อน
จะขึ้นปะล่ะ ขึ้นดนตรีแล้วเราก็มาขึ้นเนื้อร้องต่อ
ดูทรงกลัวเมียนะเนี่ยเราอะ
โอ้ยผมนี่ไม่กลัวอยู่แล้วโอ้ยคิ้วเราเหมือนกันนะเนี่ยหัวคิ้วคล้ายๆข้างไหนที่มันเป็นแบบว่า
อ๋อนี่ไงค่ะเอ้ยข้างเอ้ย
ชิบหายแล้วเนื้อคู่ชิบหายกูต้องไปทำบุญแล้วเอ้ยไม่ใช่
ชิบหาย อ้าวทำไม
ดูดิอันเนี้ย
ทุกคนคิ้วแตกเหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันน่ะ แม่งแล้วข้างเดียวกันด้วยอ่ะ
ข้าต้องเป็นคนจิ ไม่ใช่เองสมศักดิ์ เข้าใจไหม
อ้าวเรามีคิ้วกันด้วยไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แซวเล่นแซวเล่น ที่สุด
ขอเพลงของจีน่ายากไหม
ยากยากยาก
พอมันขึ้นสุดลงสุดใช่ไหม
แต่คือ ไม่ผมไม่เคยเขียนเนื้อเพลงแบบแย่ๆพูดถึงแบบทางแย่ๆแต่เดี๋ยวผมเขียนให้ผม แซวแซวเดี๋ยว
อันเนี้ยสามารถทิมได้เลย
หรอโอ้
ลองดูไหม
ไม่เป็นไรครับผมระวังหม้อก่อนตอนนี้ระวังหม้อก่อน
อ๋อโทษค่ะ
ได้จี
เดี๋ยวทีนี้ต้องไป
ขอบคุณค่ะ
มีใครไป
ดีนะน้ำหนักลงก็
ฝั่งนู้น
เออใช่
ดูดี
ไปฝั่งนู้นก็ได้ไปดูฝั่งน้องมา
แต่ว่าอย่าลงกว่านี้ เดี๋ยวมันจะตอบไปว่า
ได้ครับผม
เดี๋ยวมันจะเล็กเอา
ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับ
สนุก
คุณนายเอ็มบอกเลย
หนาว
หนาวบางที่คือไปเขาไปแบบผจญภัยเลยไปเขาสามลูกเดินทางแบบไกลมาก
อะไร อ๋อไม่กินน้ำอัดลม
ใช่ไม่กินน้ำอัดลมมันน้ำตาลอ่ะ
ไม่เชื่อเชื่อ
กินไปเถอะ อร่อย
แม่คะฝั่งนี้ไม่ย่างเลยเนาะ
แม่ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อ่ะ
<laughs> ล่าสุด ล่าสุดใช่แม่
ชอบกินแต่ผัก
อ๋อโอเคค่ะแม่หนูกินผัก
ใช่ไหมไม่ชอบนี่ไงแล้วก็กินจนหมดถาดแล้วฝั่ง
ใช่ใช่ วันนี้เรา
เฮ้ย
นี้ไม่กินผักกัน
ไม่ร้องเพลงเหรอ
ให้อิ่มก่อนไงแม็กบอก
เอาให้อิ่มก่อน
เดี๋ยวก็ไปอ้วกแตกพอดีเดี๋ยวนี้เราเปิด ชั่วโมงนึงไหวป่ะมินิคอนเสิร์ต
เออเออเออ
แต่พอมินิคอนเสิร์ตเดี๋ยวเปิดครึ่งเดียวพอ
อย่าลืมใจ
เขาเปิดเครื่องแน็กไปเลยีใช่ไหม
ด กับตัวเองนะ
แล้วมี
ตอนนี้บ้าเพลงนี้มากเลยอ่ะ
อย่าลืมใจดีกับตัวเองนะ
อย่าลืม ดีกับตัวเองนะ
อุ้ยเพลงนี้เพราะค่ะพี่จีน่า
อย่าลืมว่าพยายามแค่ไหน
น้องเอ็มดีสวัสดีค่ะ
มันจะมากสักเท่าไร
อยาก
ไม่เข้าใจของดีไม่เข้าใจ
อย่า
เอาจำเสียงสุดท้ายไว้อย่า
อย่า
ฮาจงไม่ฟัง
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นอย่า
ไม่ดูไม่
อย่า
อย่าลืมแบบลืมเอาแบบ
อย่าลืม
ฝึกร้องแบบมันจะได้ถึงเฉยๆไม่ได้แบบว่าอะไรแต่ว่า
อ๋อหมายถึงว่าพุ่งไปข้างหน้าฝึกร้องมาพุ่งไปข้างหน้าเหรอ
ลืม
ไม่ฟังครับ
ลืม
ฮาจงสบายดี
แบบให้มันเพราะขึ้นหน่อยลืม
ลืม
เดี๋ยวมันจะเพราะเองวันหนึ่งมันจะเพราะเองไม่พูดจริงพูดจริงพูดจริงนี่คือการแบบเนี่ยคือเดี๋ยวมันจะเพราะเองอย่าไปแบบจริงจังมาก
พอยัง ไอขอถามหน่อยว่า
ร้ องให้มันลากยาวหน่อยมันจะได้แข็งแรงเร็วๆ
อ๋อโอเคฮาจองใช้เวลาอัดเสียงนานกี่ชั่วโมง
กินข้าวยังคะ
โอ้ฮาจองอัดเสียงไวมาก เพราะว่าเขา
ชอบกินแกงค่ะ
อัดเสียงแป๊บเดียวก็แต่ว่าคิดว่าของฮาจองเราเรียบร้อยแต่ของจีน่าผมเตรียมไว้7 วันละ
อร่อยไม่ค่ะ
14
14 วัน
14 วัน ไม่อัดเพลงแค่2 วันที่เหลือมาเล่นนี่เฉยๆ
อ๋อโอเคก็ของฮาจองอัดไวมาก เขาร้องเพลงเร็ว วันนี้น้องสามก็ไปอัดเพลงอีกที่มา
แต่ ทุกคน
หลายชั่วโมง
ทุกคนจีน่าได้มีโอกาสฟังเพลงของฮาจองแล้วนี่คุณบอกหรือยังว่า
บอกเลยบอกเลยมีอันคู่ด้วยใช่ครับ
อ่ะเออพอมากดีมาก
อันคู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเคเลยโคตรโอเคอันนี้โอเคมาก
วันอันคู่เป็นเพลงปีใหม่ก็คือเป็นแบบเพลงน่ารักน่ารักสดใสแบบไม่ได้สดใสอะไรมากแต่ก็คือแบบว่า
อืมใช่ใช่ ความหมายก็แบบ ไม่ใช่นี่จะเขียนนี้ออก
อ่ะ ความหมายก็ฟังสบายๆ
ความหมายสบายๆทุกคนจำเนื้อได้แน่นอน
แล้วก็มีเพลงแต่ผมอะชอบเพลงฮาจองเดี่ยวมากกว่าเพลงผม
บอกยังว่ามีเพลงตัวเอง
มี
บอกแล้วใช่ปะ
เพลงผมเหรอ
ใช่ใช่
มี
ทุกคนเพลงคือเป็นอะไรที่
กวนตีนเหรอ
เออแต่ว่าดีมาก
เราตุ๊กตาเดี๋ยวที่พี่คนแรกเลย
เพลงเขียนง่ายก็คือมันเขียนแค่นี้ยังเอามีฟังอยู่บ้าง
ทุกคนฟังยังอ่ะ
เพิ่งอัดเมื่อกี้
เมื่อกี้อันนี้เพื่อนที่ฟังอะนะ
เพิ่งอัดเมื่อกี้
อ๋อ
เพราะว่ามันพูดถึงแค่นี้เอง พี่เป็นคนสกปรก
ตุ๊กตาน่ารักมากค่ะมันสีสตรอ
ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่เลิศเลอ
แล้วก็มี
เบอรี่ไม่มีอะไร
แล้วก็หน้าบ้านมีบ่อน้ำอันเบลเลอร์แล้วก็ชอบซิ่งสกู
เออ
พี่เขาเดินมาเก็บ
ตเตอร์
แล้วก็มีเอมี่
แล้วก็แซงเด็ก10 ขวบ
เจ้าพบพี่ชนะมาแล้วเออเห็นปะทุกคนจีน่าจำได้หมดเลยฟังรอบเดียวเพลงติดหูแน่นอนเชื่อว่าทุกคนชอบ
พี่ชนะขาดลอย แค่นั้นเอง พวกเราชอบกันเอง
เฮ้ยชอบทุกคนชอบเชื่อดิจริงๆนี่รอปั่นวิวเลย
ก็คือผมเนี่ยโจทย์ของผมการทำเพลงเนี่ย
โหรถอยู่ในรถนะพี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวโชว์ตอนกลางคืนพอกลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวไลฟ์
ไม่มีคำว่าหวังไม่หวังไม่หวังความดังไม่หวังอะไรหวังแค่ทำมาคนว่ามันไม่น่าเกลียดพอแล้ว
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดมาเป็นคุณอะ
คือแบบร้องโอเคได้อะไรเงี้ยก็พอฟังได้ไม่ขัดหูมาก
นี่ตั้งฉายาให้คุณแล้วอ๋อเคยบอกแล้วใช่ปะ
เห็นแม่ไปพิลาทิสแทนที่กันพวกนี้
ยัง
เหรอ
อะไรนะนั่งเสยผมอยู่ริมบึง
อย่างที่หมอเป็น
ดีต่อสุขภาพเธอ
นั่งเสยผมอยู่ริมบึง
ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวเก็บให้
เฮ้ยหน้าผมดีขนาดนี้เลยเหรอใช่เหรอ
ใช่นั่นไงเห็นปะ ลองย่นหน้าผากขึ้น เห็นปะ จริงๆเราหล่อนะเรารู้ตัวไหมหรือเราลืมใช้ข้อมูลความหล่อ
แล้วแต่วัน
กินเขา
แต่ช่วงนี้ชอบผมยาวมันสบายดี
เออแต่นี้นี่ชอบแบบนี้ จะไว้ยาวถึงขั้นไหน
ไม่ถึงตูดแล้วตอนล่างสุดวางไว้ยาวถึงตูด
อืม แล้วถ้าสมมติมีคนแอบตัดจะกดปะ
ไม่โกรธไม่กด
เออลองไว้ดู อยากตัด
เอาก็ลองดูหลัดผัดกันนะ
ถ้ามีคนแอบตัดไม่โกรธใช่ไหมคะ
แซวเล่นแซวเล่นไม่
เออตัดไม่กด
ก็ตัดกลับ
จริงเหรอ
เอ้ยนี่ผมตรงนี้มันโดนอะไรไม่รู้อะ
กลับวันที่11ค่ะ
อะไรครับ
ตรงนี้มันโดนอะไรมันนี่ถือกรรไกรไงแกล้ง
อ๋อโอ้ พัดลมก็ตัวเล็กจัง
เออ
แม่งเป่าซะ
ไม่หนาวค่ะ
เป่าซะจะปิวแล้ว
ก็เมื่อกี้มัน